สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ มาพ้อกันในวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะกิจกรรมวันอาทิตย์ของพี่หนูเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ผัดหมี่แดงๆนี่แหละจ้ะคิดเห็นสมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียน ใส่ดอกกระเทียมป่ากับถั่วงอกจ้าทุกคนจ้าที่เห็นใส่กุ้งเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะจ้า กิจกรรมวันอาทิตย์ กินแล้วแล้วก็ ไปหาตัดผมตัดเผ้าให้พ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะพาไปชมสวนผักสวนเอ้ยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า นี่แหละจ้ากิจกรรมวันอาทิตย์แซ่บเด้อจ้าเนี่ย ผัดมื้อนั้นผัดใส่หมูสามชั้นติดใจมื้อนี้ผัดใส่กุ้งจ้านี่จ้า ผัดใส่กุ้งตัวใหญ่ๆเอฟๆเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ากิจกรรมวันอาทิตย์ของคนต่างแดนได้กินซ้ำนี้ก็ดีใจแล้วเด้อจ้า อยากกินหยังต้องเฮ็ดกินเองเด้อจ้าอยู่เมืองนอก บ่ได้ไปหาซื้อกินได้เด้อจ้าตอนนี้ร้านอาหารก็ปิดเปิดจ้าทุกคนจ้า บ่ได้ไปซื้อกินดอกจ้าก็เฮ็ดเอาเนาะจ้าอยากกินอิหยังก็เฮ็ดเอา ตามประสาประสอนขอโทษด้วยจ้ะ นี่แหละจ้า เมนูวันอาทิตย์ของพี่หนูเนาะจ้ะเนาะ แซ่บแซ่บเลยจ้ะทุกคนจ๋าเปรี้ยวหวาน แซ่บถึงรสจ้ะ ไป ไปเบิ่งอันกิจกรรมวันอาทิตย์พี่หนูพี่หนูเฮ็ดหยังแหน่เนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ เตรียมพร้อมวันจันทร์เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานพอได้เงิน ติดมือหางเที่ยได้กลับบ้านเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าพอได้ส่งบ้าน ให้พ่อให้แม่พี่น้องได้ลูกลูกเต้าลูกหลานได้กินเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า อดเอาจ้ะ เนาะ โอเคไปไปไปกันเลยจ้า ว่าพี่หนูเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุผู้สุคนมาเบิ่ง ผักพี่หนูเริ่มยาวแล้วจ้ะ ผักชีจีนกับอัน ผักชีลาวเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะพี่หนูกาไว้ อันผักคะน้าดูเหมือนว่าจะบ่ค่อย จะบ่ค่อยมักดินอยู่นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่ฝั่งนี้เป็นคะน้าจ้ะทุกคนจ้ะนี่จ้ะ ฝั่งนี้เป็นผักกาดหินจ้ะทุกคนจ้ะนี่จ้ะ ใกล้สิได้กินละสิได้กินก่อนกลับเมืองไทยอยู่ดอกจ้ะ นี่จ้ะอันนี้ผักกวางตุ้งแบบว่า แบบอัน มีดอกพะนาวานี่จ้ะ กะทีเนาะจ้ะเดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยพี่หนูก็สิมาย้อนออกไปกินจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ นี่จ้ะพี่เพิ่นเอาเม็ดมาให้พี่หนูก็ได้กล้ากินนะจ้ะทุกคนจ๋า ไปทุกคนพี่หนูสิพาไปเบิ่ง พี่หนูตัดผมให้พ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋ามื้อนี้จ้ะ วันอาทิตย์แล้วก็มื้ออื่นพี่หนูก็เตรียมตัวสิเฮ็ดงานจ้ะพี่หนูก็เลย ต้องเฮ็ดทุกอย่างให้เรียบร้อยทำความสะอาดแล้วก็ตัดผมให้พ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพี่หนูสิบ่มีเวลาไป เฮ็ดอัน ความสะอาดอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่หนูก็สิเฮ็ดมื้อนี้ให้มันแล้วเนาะจ้ะนะ นี่สวนผักสำหรับคนที่ว่าบ่มีหม้องปลูกเนาะจ้ะ พี่หนูก็บ่มีหม้องปลูกพี่หนูก็ปลูกได้แค่นี้จ้ะ เลขสิออกตัวใดน้องงวดสิมานี่จ้ะทุกคนจ้านี่จ้ะ เลขสิออกงวดใดเนาะ ออกงวดเมื่อกี้นี่ออกกันเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดพี่หนูถือกันบ่ เบอร์โทรศัพท์ออกดีดีเด้อพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ที่พี่หนูใช้อยู่ประจำนั่นล่ะจ้านี่จ้ะ ผู้ใดเคยเบิ่งกับพี่หนูเคยบอกให้ฟังแล้วเนาะจ้ะรหัสไปรษณีย์ พี่หนูเคยถือแล้วอันเจ็ดแปดห้าพี่หนูถือสามตัวตรงๆมาแล้วเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดก็ออกเนาะออกงวดก่อนวังหันนี่เนาะงวดเอ่อหวยไทยอะเนาะ หวยรัฐบาลเนาะเจ็ดเจ็ด วันนี้พี่หนูมาถือออมสินอีก ไอ้เจ็ดศูนย์จ้ะทุกคนจ้านี่จ้ะ แล้วก็หกสี่สามก็เคยออก สามตัวตรงๆมาแล้วเด้อจ้ะทุกคนจ้าออกบ่อยนำสี่สาม แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ออกสองห้าสองสี่ออกดีดีสองศูนย์ เนี่ยจะออกอยู่ในนี่เลยจ้าทุกคนจ๋า พี่หนูพามาเบิ่งเนาะจ้ะไปะ เฮาไปเบิ่งพี่หนูตัดผมให้พ่อใหญ่ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ อุปกรณ์พี่หนูก็มีนี่จ้าทุกคนจ๋า แบตเตอรี่ยนเนาะจ้ะเนาะ กรรไกรหวี อันนี้ กิ๊บแล้วก็ผ้า ผ้ากันนั่น ผมถือตัวแล้วเนาะจ้ะทุกคนจ๋ามาเดี๋ยวพี่หนูสิตัดให้เป็นบางส่วนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เดี๋ยว เฮาค่อยมาเบิ่งกันว่าแล้วแล้วสิหล่อบ่เนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นผ้าที่พี่หนูเฮ็ดงานได้จ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่าบ่อยากให้ไอ้ถือเราเราจมหนาวจ้ะ อืม เราจมหนาวพี่หนูก็เลยต้องอันบ่ให้ถือเรานะจ้ะทุกคน
So ist natürlich ganz gut. Ja. Super,
เราหนาวจ้ะ
super, super, super. Super.
อยู่ต่างแดนก็ประมาณนี้เด้อจ้ะทุกคนจ๋า อัน บ่ใช่ว่าสิอั่นคืออยู่เมืองไทยเด้อจ้ะ อยู่เมืองไทยเฮาอั่น เฮาไปนั่งร้านเสริมสวยบ่ถึงร้อยเฮาก็แล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าอยู่ต่างแดนต้องเป็นประมาณนี้เลยเด้อจ้ะทุกคนจ๋า มา พี่หนูขอซอยข้างบนก่อนเลยเด้อจ้ะทุกคนจ๋า สร้างสมัครเล่นเด้อเบิ่งเบิ่งไปนำกันเด้อจ้ะ เราน่ะตัดผมเองบ่ค่อยบ่ค่อยเสมอจ้ะทุกคนพี่หนูบ่ถนัดฝั่งนี้ พี่หนูขอซอยข้างบนให้เราก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเริ่มร้อนแล้วพี่หนูก็สิอั่น ตัดสั้นให้เรานิดนึงจ้ะทุกคนจ้ะ ตัดข้างเทิงก่อนเดี๋ยวค่อยพี่หนูค่อยสิเล็มมัน ข้างล่างเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ตัดพี่หนูตัดบ่คือหมู่เด้อจ้ะพี่หนูตัด ซอยข้างบนก่อนจ้ะเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวพี่หนูเล็มอีกทีหลังจ้ะ มีฝรั่งขี่รถจักรยานผ่านหัวขวัญจ้ะทุกคนจ้ะผู้หญิง อืม อย่าหัวขวัญเด้อเดี๋ยวผัวข่อยสิรออยู่เด้ อือฮึ บ่ได้สบายอย่างที่คิดเด้อจ้ะ อยู่เมืองนอก เอากรรไกรก็ได้ นี่คือความเป็นจริงค่ะ พี่น้องจ๋า มีคนหัวขวนพี่หนู ถ้าบ่ตัดให้เบิ่งก็สิว่าเฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า นี่แหละจ้า ไอ้คลิปนี้พี่หนูเฮ็ดวันอาทิตย์เด้อจ้าทุกคนจ๋าแล้วพี่หนูก็สิลงวันจันทร์เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามื้ออื่นพี่หนูก็สิเป็นมื้อเฮ็ดพี่หนูก็สิได้เฮ็ดงานแล้วจ้าพี่หนูสิบ่มีเวลานะจ้าทุกคนจ๋าพี่หนูก็เลย มื้อนี้ก็เลยอั่น เฮ็ดตัดผมให้พ่อใหญ่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นพี่หนูบ่มีเวลาแล้วจ้ะพี่หนูต้องเตรียมตัวเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ แขกก็นัดสองสามคนพู้นจ้า พี่หนูก็อยากได้เงินกลับบ้านกลับช่องเราเนาะจ้าทุกคนจ๋า จ้ะ เดี๋ยวพี่หนูขอ ใส่แบตเตอรี่ตัดให้เลาก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวแล้วแล้วค่อยมาเบิ่งกัน จ้าทุกคนตอนนี้ ตอนนี้แล้วแล้วจ้าเบิ่ง อันอันนี้เป็นผมพี่หนูก็ซอยให้มันได้ระดับกันแล้วล่ะจ้าแต่ว่าผมเราเรานอนนั่นบ่จ้ามันก็เลยเป็นประมาณจั่งซี้เนาะจ้าแล้วก็หนวดนี่เครานี่ตัดบ่ได้เด้อจ้าทุกคนจ๋า ถ้าตัดปุ๊บ มันก็สิอันนี้ มันก็สิอั่นหน้าเลาเหี่ยวจ้าทุกคนจ๋า หน้าเลาเหี่ยวแล้วก็มันบ่งาม เคยแล้วจ้ะ โอเคบ่ ฮะ
Ja, hoffentlich.
Hoffe das. Kann sagen.
Ja, hoffentlich ist gut.
Hast du gesehen, du in der in der
Kann nicht so genau sehen, weißt du. Muss nachher,
Da, da, hier.
muss nachher zuerst schauen, Spiegel.
Hä? Nicht zufrieden oder was?
Ja, ja.
Hä?
Meine Frau muss sein zufrieden.
Ja.
Sie muss einen schönen Mann haben, schönen. Danke, meine Frau, danke, danke.
เราเครียดว่าพี่หนูตัดเคราเราเราคันระวางสินะจ๊ะทุกคนจ๋าแต่ว่าหั้นมันก็จำเป็นต้องตัดมันบ่มันยาวหลายมันน่าเกลียดนะ
Uh, ja, ja, ja.
เราเคราหลายมันตัดยากจ้ะทุกคนจ๋า นี่จ้ะวิถีเมียฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ อยู่ต่างแดน
So, ist jetzt gut. <laughs> Ist jetzt gut.
ยายเชิญยาย
Super! Meine Frau.
อยู่อืม
All-round Frau. <laughs> All-round Woman. <laughs>
ไปก่อนจ้าได้ส่ำนี้แหละจ้าไป เดี๋ยวจะเอาลงให้เด้อจ้ะเด้อ